แก้รอยสักเมกาปลาคาร์ฟญี่ปุ่นเป็นยังไงไปดูสัก
เป็น ร้าน
Hero Ink Tattoo มาแล้วจ้านี้พามาดูงานแก้รอยสักกับพี่คนนี้กันรอยสักเก่าเนี่ยเป็นรอยสักจากเมกาแต่ว่าวันนี้อยากจะมาแก้รอยสักเป็นปลาคาร์ฟญี่ปุ่นพี่คนนี้เขาเป็นคนเมกา
ค่ะ ค่ะ แต่ พี่
งานเนี้ยบินกลับมาไทยแค่อาทิตย์เดียวหาวันจองคิวมาสักช่างบีก่อนกลับเมกาเลยเขาว่ารอยสักเก่าเนี่ยมันมีที่มาที่ไปพี่เขาเคยสักเนี่ยช่วงที่เป็นสมัยวัยรุ่นคือตอนอยู่เมกานี่แหละประมาณ
เดียว พี่ คือ ก็ แหละ
สิบสาม ปีที่แล้วพี่เขาบอกโหตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยเฮลเฮลน่าดูเลยพี่เขาก็สักกับช่างที่นู่นสักตรงนั้นสักตรงนี้มันมีอีกหลายที่เลยนี้เนี่ยเล็บที่อยากได้ก็คืออยากได้เป็นปลาคาร์ฟสีที่ชอบคือจะเป็นปลาคาร์ฟสีฟ้าก็ให้ช่างบีเนี่ยเติมสีสันให้ปลามันดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อยแล้วระหว่างสักเนี่ยพี่เขานิ่งหลับตลอดทางนั่งงงกันทั้งร้านเลยว่าพี่เขาทำได้ยังไง
พี่ พี่ ก็ วัน ก็ แล้ว แล้ว
ทั้งลงเส้นทั้งลงสีวันเดียวกัน พี่เขาก็ยังนอนนิ่งไม่พูดไม่ไม่มีแสดงท่าทีว่าจะเจ็บเลยจริง
จา หรือ
ๆ แล้วพี่เขาอาจจะอยากพูด แต่พี่เขาจะพูดได้ยังไงล่ะพี่เขาพูดไทยไม่เป็นพี่เขาก็มายืนให้กำลังใจแบบชิดติดขอบสนามกันเลยทีเดียว
แฟน
แล้วระหว่างสักเนี่ยก็มีการแวะพักกันนิดนึงนะคะพอท่าที่พี่เขานอนเนี่ยบอกเลยโอ้ยเห็นแล้วปวดตูดแทนพี่เขาก็พูดอยู่ว่าเขาเมื่อยเขาเมื่อยแต่เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษนะฟังไม่รู้เรื่องหรอกก็เดาๆเอานี่แหละบอกเลยว่างานเนี้ยต้องขอชมพี่เขามากๆพี่เขาทนเก่งจริงๆ
แต่ แต่บอก มาก
ช่างบียังบอกเลยว่าอยากเจอลูกค้าแบบนี้เยอะๆจังเพราะผิวพี่เขาเนี่ยสักง่ายมากๆแถมยังทนเก่งอีกต่างหากระหว่างพักเนี่ยช่างบีก็จะฉีดสเปรย์ลดเจ็บให้ได้ช่วยบรรเทาอาการกันไป จังหวะนี้ก็เริ่มเดินกระเพกแล้วนะคะพี่นอนสักอยู่ตั้งหลายชั่วโมง ให้เจ็บบ้างเฮ้อเนี่ยแล้วพี่เขาก็กลับมาหลับเหมือนเดิมวันเนี้ยทั้งงานแก้เดินเส้นใหม่อีกแถมยังลงสีจนจบงานเลย
วัน ด้วย มาดู
ผลงานวันนี้ของช่างบีกันนี่จากเมกาเป็นปลาขาวอย่างเอาพี่เขาเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะกลับเนี่ยยังแอบพูดภาษาไทยด้วยความน่ารักของคนต่างชาติ
ค่ะ ยา พี่ ก่อน เนี่ย